สวัสดีค่ะ โอชินพาล่านะคะ วันนี้พาล่าวิธีการย้ายบ้านในประเทศญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ วิธีการย้ายบ้านในประเทศญี่ปุ่นก็คือ อันนี้เป็นการย้ายบ้านแบบขอให้เพื่อนมาช่วยย้ายบ้านนะคะ โดยที่เช่ารถมา ช่วยขนของนั้นรถข้างหลังเป็นรถที่เช่ามานะคะ เช่ามาในราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะบอกนะคะ และนี่ก็คือชมหน้ารถเคคานะคะ ที่เราเช่ามาขนของนะคะ อยู่ที่ราคา 12 ชั่วโมง 6,000 เยนค่ะ บรรยากาศในการขนของก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นของที่ถูกแพ็คเอาไว้อย่างดีนะคะ ไม่มีอะไรล่อมแล่มออกมานะคะ นี่ก็เป็นบ้านเก่าของคุณผู้ชายท่านนี้นะคะ เขาก็จะย้ายไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ จากจังหวัดไซตามะสู่จังหวัดคานากาวะนะคะ ส่วนโอชินเนี่ยมาจากโตเกียวเป็นสาวในเมือง ก็คือ2จังหวัดนี้มันก็อยู่ แบบใกล้ๆกับโตเกียวเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเรียกได้ว่ามันเป็นการข้ามจังหวัด คือต้องผ่านโตเกียวรอบนึงแล้วก็ไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ เนี่ยรถเนี่ยมันจะดูเล็กติดเดียว แต่ว่าไม่น่าเชื่อเลยว่ามันใส่ของได้แบบจุใช้ได้เลยอะ แต่ต้องบอกก่อนว่าของเขาน้อยอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ได้แบบเยอะเหมือนของสาวๆ อุ้ยตายใครลืมเกิบ มาเก็บเกิบด้วยนะคะ เดี๋ยวลืมเกิบไว้นี่จะไม่มีเกิบใส่ในอนาคตนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้อยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถก็คือเป็นรถเคนะคะ ซึ่งสามารถแบบขนของได้หมดสำหรับคนที่อยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่านี่ถือว่าเป็นของที่น้อยมาก เพราะว่าก็คือไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเยอะแยะเลย คือปกติคนเรามันจะมีเครื่องซักผ้า แบบอะไรเยอะแยะไปหมด แต่คือนางไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย เพราะว่าหอเดิมที่นางอยู่เนี่ย เขามีให้พร้อมหมดแล้ว เวลาออกก็คือไม่ต้องเอาไป แล้วเพราะนางไม่ได้ซื้อนะคะ ตอนแรกก็จะมีนี่เฟอร์นิเจอร์1ชิ้นของนางคือทีวี1เครื่องนะคะ แบกให้ <laughs> เดี๋ยวเรามาคำนวณค่าใช้จ่ายกันนะคะ ว่าสำหรับการย้ายบ้าน1ครั้งในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่ จริงๆอ่ะ อันนี้คือการย้ายเองนะคะ ซึ่งการเช่ารถแล้วมาย้ายเองเนี่ย มันถูกกว่าแน่นอน แต่ว่ามันจะต้องเป็นคนที่มีใบขับขี่นะคะ คือใครที่เตรียม plan จะมาอยู่ญี่ปุ่นยาวๆ อย่าลืมไปสอบใบขับขี่ไทยเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ เวลามาที่ญี่ปุ่นน่ะ จะสามารถเอามาสอบเป็นใบขับขี่ญี่ปุ่นได้ง่ายกว่าคนทั่วไป อุ๊ย อันนี้มาพูดมันก็ยาวนะคะ แต่เป็นว่าคือควรที่จะมีใบขับขี่ไว้นะคะ เราจะบอกว่าในกรณีที่เราไม่มาขนกันเองแบบนี้นะคะ โดยที่แบบเราจะจ้างบริษัท ย้ายบ้านนะคะ มาขนของให้เราสำหรับคนที่อยู่ตัวคนเดียว อยู่คนเดียวนะ ข้าวของสำหรับคนหนึ่งคน เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่คะ
ประมาณ30,000นะ
เริ่มต้นที่ 30,000 เยนนะคะ ก็คือประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาท แล้วแต่เรทค่าเงินในแต่ละช่วงนะคะ ก็ เออ ก็แพงนะ 10,000 บาทอะ
แต่ถ้าระยะทางประมาณนี้คิดว่าประมาณ
โอ้ แล้วก็เริ่มต้นที่
50,000
30,000 คือแล้วแต่ระยะทางที่เขาขนด้วยนะ ถ้าอันนี้เขาข้ามจังหวัดกันเลยอะอันนี้จากไซตามะไปคานากาวะใช่ปะ
ประมาณ50,000 50,000 up แน่นอน
จากไซตามะไปคานากาวะก็คือใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง คือเขาคำนวณกันแล้ว คิดว่าน่าจะประมาณ 50,000 เยนก็ 15,000 บาท ก็เป็นราคาที่แรงอยู่ แต่ว่ามันก็จะสะดวกสบายและประหยัดเวลากว่าการขนแบบนี้ อันนี้สำหรับความคิดของโอชินนะ เพราะไอโอชินก็ย้ายบ้านแบบนี้มาบ่อยมากประมาณ3 ครั้งละ เพราะว่าถ้าเกิดเราจ้างบริษัทแบบนั้นเนี่ยเขาก็จะมีกล่องให้ใช่ไหมตุกติกเขาจะมีดันโบลุคือกล่องกระดาษกล่องลังเนี่ย
ใช่ แต่ว่าก็ซื้อนะ
ถ้าเขาจะเสียตังค์แต่บางที่เขาให้ฟรีแล้วแต่ เขาจะมีส่งมาให้ที่บ้านปุ๊บเราก็จะเก็บของแพ็คแพ็คแพ็คเสร็จ เราก็นัดวันเขามามาถึงปุ๊บเขาก็เราก็ไม่ต้องทำอะไรยืนสวยๆเขาก็จะขนข้าวขนของเราไปแล้วก็ไปรอที่บ้านใหม่ได้เลยนะคะ ถ้าอันนี้เนี่ยมันก็ถูกกว่าแต่ว่าจะเสียแรงแล้วก็แรงคนหลายคน อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ทุกคนมีต่อเพื่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนที่แบบมาย้ายบ้านครั้งแรกอ่ะก็แบบโอ้ยวันยังไงเพื่อนประมาณ4 คนอ่ะ ตอนนั้นอยู่ด้วยกัน3 คนเนาะแบบของแบบโคตรเยอะเลยต้องใช้รถบรรทุกอะรถอย่างเงี้ยไม่ได้อะ มีเครื่องซักผ้ามีอะไรแบบเต็มไปหมด แล้วคือแบบไปขอรบกวนเพื่อนมา4 คนแล้วคิดดูต้องไปเลี้ยงข้าวเพื่อน4 คนอะไหนจะค่าเช่ารถเลยคือตอนนั้นก็คิดว่าโอ้กูจ้างบริษัทอาจจะคุ้มกว่า <laughs> ตอนนั้นนะแต่ถ้าอยู่คนเดียวแบบนี้ก็ แบบขอแบบ เขาเรียกขอความช่วยเหลือจากเพื่อนก็อาจจะง่ายกว่า ฉะนั้นทุกคนก็ต้องคีปความสัมพันธ์กับเพื่อนไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นหรือว่าคนไทย แต่อย่างหนึ่งก็คืออย่าไว้ใจใครในต่างประเทศค่ะ ฝากไว้ให้คิด <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พามาชมบรรยากาศเพียงเท่านี้อาจจะเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยอาจจะมีเสริมให้ว่าตอนเราขนข้าวขนของอาจจะแวบๆให้ชมบ้านใหม่ของคุณฮีคนข้างหลังให้ดูนะคะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมติดตาม กันด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ ไม่ต้องเป็นกำลังใจหรอกค่ะ ก็คือกดเฉยๆ ไม่ต้องเป็นกำลังใจก็ได้ เอ้ย <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนที่เราขนข้าวขนของของคุณติ๊กมาถึงบ้านหลังใหม่ของเขาแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น share house นะคะ ก็คือการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นๆหลายๆคน คือหมายถึงว่ามี share space ร่วมกันนะคะ แต่ว่าห้องนอนก็คือจะแยกห้อง 引っ越しのシーン。
เป็นอย่างเงี้ย ซึ่งคือที่นี่แบบค่อนข้างจะไฮโซโก้เก๋เลย อันนี้คือบรรยากาศภายในห้องของเขานะคะ อันนี้มันเป็นห้องในตอนที่มันแบบมีของเยอะเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งจะเอาของลงมาแล้วก็นางก็ยังไม่ได้ตกแต่งหรือว่าแบบจัดข้าวจัดของอะไร มันก็สภาพเป็นประมาณนี้ ซึ่งก็ความกว้างของห้องเนี่ย ก็ใหญ่พอประมาณเลยนะ พอๆกับห้องเก่าโอชินเลยอะ มีตู้เย็นให้ด้วยดูสิ แล้วก็เปิดผ้าม่านออกมาก็คือมีระเบียงระเบียงค่อนข้างกว้างแบบออกไปปิ้งบาร์บีคิวได้เลย แต่คิดว่าเขาไม่น่าจะอนุญาตให้ปิ้งนะคะ <laughs> ก็เป็นเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากจะติดตามห้องตุ๊กติ๊กแบบฉบับเต็ม รอติดตามคลิปหน้าได้เลยค่ะ จะพาทัวร์บ้าน